สวัสดียามเช้าครับ ติดตามสถานการณ์น้ำ ท่วมนะครับ ข้างล่างนี้ลงมาได้เลยนะครับ เลยหัวเข่าแล้วนะครับ ไม่มีรถเลยนะครับ เลยหัวเข่านะครับลงไปไม่ได้นะครับ สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย วันที่สองนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเริ่มตั้งแต่บ่ายสามโมงนะครับ บ่ายสี่โมงนะครับ จนถึงขณะนี้น้ำยังไม่ลดนะครับมีแต่ขึ้นนะครับ นี่ลงไปไม่ได้ครับเลยหัวเข่านะครับ เครื่องซักผ้าต้องหาอะไรมา ตั้งนะครับ ครับสวัสดีเช้าวันใหม่ครับ นี่ เป็นสถานการณ์นะครับน้ำ ล้นตลิ่งครับ จากแม่น้ำป่าสักนะครับ เข้า ชุมชนศรีสะอาดหมู่สิบเอ็ดตำบลตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นะครับนี่เป็นรอบที่สามนะครับรอบที่สามของปีนี้นะครับ แล้วก็น้ำเยอะมากนะครับ น้ำเยอะมาก น้ำเยอะมาก สูงกว่าปีที่แล้วครับปีที่แล้วว่าสูงแล้วปีนี้ยังสูงกว่านะครับ ระดับน้ำในพื้นบ้านที่เข้าในพื้นบ้านนี้ก็เลยหัวเข่านะครับ เลยหัวเข่า นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ น้ำเข้าตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเมื่อวานนี้นะครับ เวลาบ่ายสามโมงกว่านะครับ จนถึงขณะนี้ เช้าวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ น้ำก็ สูงขึ้นนะครับไม่มีลดนะครับน้ำก็สูงขึ้นนะครับไม่มีลดนะครับ ครับยังสูงอยู่นะครับ ครับน้ำยังสูงอยู่นะครับ ยังขึ้น นะครับยังขึ้นอยู่เรื่อยนะครับ นะครับแต่ขึ้นทีละ นิดหน่อยนะครับแต่ว่าสูงกว่าเมื่อวานนี้นะครับสูงกว่าเมื่อวานไม่มีรถนะครับ ไม่มีรถนะครับสสถานการณ์น้ำนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ชุมชนศรีสะอาด หมู่สิบเอ็ด ตำบลตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ น้ำล้นตลิ่งนะครับ น้ำล้นตลิ่ง แม่น้ำป่าสักนะครับ น้ำยังไม่ลดนะครับยังขึ้นอยู่นะครับ ยังขึ้นอยู่ ครับ ในพื้นบ้านข้างล่างก็ เลยหัวเข่านะครับ เลยหัวเข่า อ่านี่ก็ ถ่ายอยู่บนระเบียงชั้นสองนะครับ ครับ ถ่ายอยู่บนระเบียงชั้นสอง ครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ วันที่สองนะครับจาก ที่น้ำแม่น้ำป่าสัก ล้นตลิ่งไหลเข้าชุมชนศรีสะอาดหมู่สิบเอ็ดตำบลตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นวันที่สองนะครับ และก็สูงกว่าทุกปีนะครับสูงกว่าทุกปี นะครับ และก็เป็นรอบที่สามของปีนี้นะครับ เป็นรอบที่สามของปีนี้นะครับ นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ ครับ บนฟ้าก็ยังมีเมฆหมอกอยู่นะครับ ครับมีเมฆอยู่ครับฝนก็ ปล่อยๆนะครับ บรรยากาศนะครับ บนท้องฟ้านะครับ บรรยากาศน้ำนะครับ บรรยากาศน้ำนะครับ นี่ แม่น้ำป่าสักนะครับ ถัดมาก็เป็นถนนนะครับ ถนนนี่ประตูบ้านนะครับประตูเข้าบ้านนะครับ น้ำก็ไหลเข้ามาตรงนี้นะครับ รอบที่สามนะครับสำหรับปีนี้นะครับเยอะกว่าทุกปีด้วยนะครับ น้ำสูงขึ้น กว่าทุกปีนะครับ บนในพื้นบ้านนี่ก็เลยหัวเข่านะครับเลยหัวเข่า เป็นทุกปีนะครับเป็นทุกปีนะครับ แต่ปีนี้จะสูงกว่าทุกปีนะครับ ปีนี้จะสูงกว่าทุกปี ครับ นะครับ บรรยากาศการ บรรยากาศ ยามเช้า น้ำก็ยัง เต็มอยู่นะครับ ยังไม่ลดเลยนะครับ ยังไม่ลดเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ